ตำรวจสน.พญาไทครับเมื่อวานนี้ตั้งด่านนะครับแล้วปรากฏว่าเจอผู้ชาย2คนครับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันดูท่าทีมีพิรุธแน่ก็เลยขอเข้าตรวจพอเข้าตรวจฮะ กลายเป็นว่าเจอยาเสพติดนะฮะคนที่ทั้งขับแล้วคนที่ซ้อนมาก็สารภาพบอกว่าเป็นเพียงแค่คนส่งฮะเอเย่นยังไม่รู้ว่าเป็นใครยาเสพติดนี้ก็ไม่ใช่ของตนฮะรับต่อเป็นทอดๆอีกทีหนึ่งนะเมื่อวานนี้ตำรวจที่สน.พญาไทครับเขาก็ออกปฏิบัติงานนะครับพร้อมกับเจ้าที่สายตรวจปฏิบัติการพิเศษหรือว่า 191 บริเวณแยกราชเทวีแขวงทุ่งพญาไท ก็ตั้งด่านอยู่ที่บริเวณฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปแยกยมราชฮะไปพบผู้ชาย2คนขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกันนะฮะคนขับกับคนซ้อนดูท่าทีมีพิรุธครับก็เลยแสดงตัวเข้าตรวจค้น ปรากฏว่าเจอยาบ้าฮะ3 มัดมัดหนึ่งรวมๆนะฮะอยู่ที่ประมาณ 5,000 เม็ดบรรจุเอาไว้ในห่อสีดำตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบสวนครับคนขับชื่อว่านายวรเทพวงสุภาอายุ 19 ปีเองส่วนคนซ้อนชื่อว่านายทีมวัฒน์ หลกคำอายุ 19 ปีเหมือนกัน
ครับ
ทั้งสองคนบอกว่ายาบ้าเนี่ยไม่ใช่ของตนแต่ว่าทำหน้าที่เป็นเพียงแค่คนเอาไปส่งต่อคือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยนะฮะ เอายาบ้าบรรจุห่อเอาไว้มาโยนทิ้งเอาไว้บริเวณพงหญ้าข้างทางริมรถไฟ มักกะสันเนี่ยนะฮะบริเวณข้างๆโรงแรมสยามเอามาทิ้งเอาไว้เสร็จปุ๊บสองคนเนี่ยเขาก็จะไปควานหาที่พงหญ้านั้นแล้วก็จะเอายาเสพติดนี้ไปส่งต่อครับให้กับคนย่านยมราชนะฮะได้ค่าจ้างคนละ 3,000 บาทนะครับเขาบอกว่าตอนที่ไปควานหายาเสพติดบริเวณริมพงหญ้าข้างโรงแรมสยามเนี่ยคือจุดนั้นมันมืดนะไม่มีแสงไฟก็ต้องใช้เวลาค้นหานานกว่า2ชั่วโมงนะพอค้นเจอก็เตรียมจะมุ่งหน้าไปยมราชแต่ว่ามาเจอตำรวจจับซะก่อนนะฮะเดี๋ยวคงจะมีการขยายผลเพิ่มเติมเพราะว่าดูจากพฤติการของขบวนการน่าจะมีการส่งต่อเป็นทอดๆอีกทีหนึ่ง
ทำกันเป็นมืออาชีพนะครับคนส่งเอาโยนไว้ที่หนึ่งคนไปรับช่วงต่อก็เข้าไปค้นหา